สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับผมพิรพล อนุตรโสตหรือโยแวร์ครับ ท่านที่ได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตจะทราบประโยชน์และความสะดวกจนเรียกได้ว่าอาจจะขาดไม่ได้แล้วนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่ายังมีคนไทยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแค่ราว ยี่สิบห้า ล้านคนเท่านั้นเอง ทิ้งให้อีกตั้ง สี่สิบ ล้านคน หรือ สาม ใน ห้า ของประเทศไร้โอกาสเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับ ไม่ต่างจากตัวเลขเฉลี่ยทั่วโลกนะครับ สองใน สาม ของประชากรโลกไม่ได้ใช้งานอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลและเข้าถึงได้ยากครับ หลายประเทศเลยผุดไอเดียลดช่องว่างทางดิจิทัลโดยการใช้คลื่น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเรียกอีกชื่อว่า Digital Dividend อันเป็นช่วงคลื่นที่ว่างลงหลังจากทีวีเปลี่ยนไปออกอากาศระบบดิจิทัลแล้ว เพราะว่าทีวีดิจิทัลนั้นไม่ต้องเว้นช่วงห่างคลื่นความถี่ระหว่างแต่ละช่องทีวีมากเหมือนระบบเดิมครับโดยคลื่น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์นี้มีข้อดีที่ครอบคลุมในพื้นที่ไกล เสาไม่ต้องสูง จึงพาอินเทอร์เน็ตไปในที่ไกลๆได้ครับ และใช้ต้นทุนต่ำกว่า ซึ่งกสทช.ไทยก็กำลังจะพิจารณาเช่นกันครับ แต่ว่าจะต้องสับหลีกกับคลื่นทีวีดิจิตอลให้ลงตัวด้วยครับ บริษัท Google เองก็พยายามจะพาอินเทอร์เน็ตไปถึงคนทั่วโลกนะครับ โดยใช้ต้นทุนให้ต่ำที่สุด ล่าสุดก็ได้ผุดโครงการที่ชื่อว่า Loon L O O N Loon นะครับ ทดลองให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านบอลลูนครับโดยการสร้างระบบรับส่งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ติดตั้งไปกับบอลลูนใหญ่ สิบห้า เมตร ควบคุมให้ลอยไปมาในชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ที่สูงจากพื้นดิน ยี่สิบ กิโลเมตรครับ ขอบโลกโน่นนะฮะ โดยอาศัยลมตะวันออกและลมตะวันตกเป็นเส้นทางเคลื่อนตัว และเพิ่มจำนวนจนกลายเป็นวงแหวนบอลลูนรอบโลกแบบไร้รอยต่อครับส่วนผู้รับเองก็ใช้เสาอากาศเฉพาะเฉพาะนะครับ แบบนี้ฮะ ดึงเน็ตมาใช้ที่บ้าน เหมือนให้บอลลูนเป็นทางผ่านสัญญาณไปถึงเสาของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตอีกต่อหนึ่งครับ ตอนนี้ Google ก็เริ่มทดลองปล่อยบอลลูนไปแล้ว สามสิบ ลูกนะครับ และมีบ้าน ห้าสิบ หลังที่ประเทศนิวซีแลนด์นำร่องใช้งานอยู่ โดยยังแสวงหาประเทศในเส้นศูนย์สูตรเดียวกัน มาร่วมมือเพื่อทดลองใช้งานด้วยครับ ถึง Google เองจะบอกว่าทฤษฎีนี้ยังต้องพิสูจน์ทดลองกันอีกนาน แต่อย่างน้อยก็ต้องชื่นชมกับความพยายามและความคิดสร้างสรรค์ ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีและไอทีเด็ดนะครับ ผมโยแวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องปั่นเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ เทคโนโลยีล้ำๆอย่างการสัมผัสสัมผัสแตะๆก็ไม่ได้ถูกอกถูกใจเสมอไปนะคะ แม้รถยนต์ฟอร์ดประกาศความสำเร็จว่าลูกค้าพออกพอใจ ระบบหน้าจอสัมผัสความบันเทิงภายในรถ แต่ล่าสุดเตรียมจะทำให้วิทยุกลับมามีปุ่มและลูกบิดเพื่อเปลี่ยนคลื่นและเพิ่มลดเสียงเหมือนเดิม หลังลูกค้าบ่นว่าไม่คุ้นเคยค่ะ
นี่คือเว็บเรียบๆง่ายๆ ที่ชื่อว่า Sleepy Time ที่ช่วยคำนวณเวลานอนเวลาตื่นที่เหมาะสมให้กับคุณ แค่ใส่เวลาที่คุณอยากตื่นเข้าไป เว็บก็จะคำนวณว่าคุณควรจะสามารถเข้านอนในเวลากี่โมงได้บ้าง โดยพิจารณาจากรอบการนอนหลับไม่ให้คุณตื่นกลางคันระหว่างหลับลึกครับ